พี่จัดสร้างรุ่นที่2นี่คือชื่อรุ่นอะไรเอ่ย
นารายณ์จักรครับหลวงปู่ตั้งให้นะรุ่นแรกพันพันล้านหลวงปู่ก็เป็นคนตั้งให้หลวงปู่ท่านเปิดยันเลยนะ
อือฮึ ครับ
เปิดผ้ามหายันแล้วก็ใส่ยันตัวเสี้ยนยันรอบนอกที่ล้อมตัวเสี้ยนไว้ก็คือเป็นยันนารายณ์จักรหรือนารายณ์ตึงไตรภพท่านเขียนภาษาจีนให้เองนะซินเซียงซื่อเฉิงครับแปลว่าสมหวังทุกอย่างเป็นที่มาของหน้าสมหวังหลังครอบจักรวาล
ครับ มีเรื่องเหลือเชื่ออะไรบ้างไหม
พูดแล้วขนลุกเลยเรื่องเหลือเชื่อเนี่ยก็จะเป็นมวลสาร
ขนลุกเลยเหรอโอ้โห ครับ
ผมก็นำมวลสารพันพันล้านนะครับรุ่นแรกเนี่ยมาหลอม
ครับผม อืม
หลอมไม่ละลาย
เหรียญพันพันล้านรุ่นแรกอะนะ
เหรียญ หลอมไม่ละลายครับ
โอ้โห
อุ๊ยแต่อันเนี้ยพันพันล้าน100%เลยเนี่ย
พี่นูครับแล้วมีมวลสารอะไรอีกบ้างครับผม
ผงสมเด็จมีหมดนะครับตั้งแต่
อืม
ยุคเก่าๆเหรียญหลวงปู่พิงค์ของพระอาจารย์ต้อมก็เยอะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมวลสารที่เป็นแท่งหรือว่าเป็นผงนะครับทรายของคุณแม่บุญเรือนหลวงพ่อปานแล้วก็ปากน้ำรุ่นหนึ่งปู่ทิมเสมา8 รอบเรามีโอกาสได้ถวายงานพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วครับก็ในความคิดผมผมคิดว่ามันต้องทำให้ดีที่สุด
อืมใช่ โอ้โห ปู่ทิม